มีอะไรดีคุณแจ็คอ่ะ
เห็นอย่างนี้นะครับหุ่นอย่างนี้นะครับผิวครับโอ้โหวิญญาณปืนเห็นไหมครับวิญญาณปืนเห็นการควงโอ้โหสุดยอด
เอ๊ะ ปืนล่องหน
โอ้โหไปแล้วไปแล้วครับชุดหนึ่ง
ช่างกล้าเอามาเล่นนะปืนล่องหน
การอ่าเนี่ยมันมันอย่างเงี้ยมุกมันอย่างเงี้ยอ้าวอัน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 ไอ้ลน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 
หลายๆครั้งที่เราเห็นนะครับในภาพยนตร์อินเดียแดงกับคาวบอยมันไม่ค่อยจะมีอะไรที่ลงรอยกันได้ อยู่ที่ไหนก็มีแต่เรื่อง
นี่นี่ดูความพิ้วครับดูความพิ้วครับเห็นหุ่นอย่างนี้นะครับพิ้วนะครับ
นี่อันนี้ของจริงนี่ของจริง
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูได้มันมัด
ไม่ไม่ได้ควงเดียวนะครับเดี๋ยวมีการเลี้ยงเลี้ยงปืนนะครับเลี้ยงปืน
มัด มัดหนังยางไว้เปล่า
เดี๋ยวมีการเลี้ยงปืนด้วยมือนะครับ การเลี้ยงปืนนะครับเคยดูไหมครับอ่ะอ่ะตวัดโยนหน่อย
อ่า
โอ้โหเออยังยังยังครับเอออ๋อเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
อันนี้แกล้งทำให้เห็นว่าอันนี้มันไม่ถูก
ไม่ไม่แกล้งครับของจริงครับ พลาดครับพลาด อ่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับโอ้โห
อ่า
นี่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  นี่ครับเป็นการโยนปืนนะครับ
นี่ นะ
ไอ้มือมือมันแข็งนะมือมันอ่ะ โอ้โหโอ้โหเนี่ยเอาเอาเลี้ยงครับน่ะนี่เลี้ยงปืนนะครับ นี่เป็นไงครับโอ้โหขอเสียงปืนนะครับ ให้ขับโอ้โห